สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมาสอนถักโครเชต์เป็นตุ้มหูนะคะ เอาลายดอกนี่แหละมาทำเป็นตุ้มหู วัสดุที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีอันนี้ เป็นที่เกี่ยวต่างหูนะคะหนึ่งคู่ เข็มเบอร์สองทับศูนย์ เอ่อได้ ซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่สิบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำให้มันเป็นวงกลม ดึงผ่านไปเลย โซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอสองคอลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง รวมกับโซ่สี่ก็เป็นสาม โซ่สอง พอสองคอลงช่องเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่ห้ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอสองคอลงช่องเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่สอง พอสองคอลงช่องเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะทำทั้งหมดสี่คู่ เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เราจะมาจบแถวนี้นะคะด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอแทงลงมาตรงนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องที่ห้านี้ โซ่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ มันก็จะมาอยู่ตรงกลางนี้นะคะ โซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ พอสองคอลง หนึ่งครั้ง สองครั้ง โซ่สอง พอสองคอลงนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งโซ่สอง พอสองคอลงอีกสามครั้ง โซ่สองค่ะ แล้วก็ลงนี้ อันนี้เราจะลงทั้งหมดเจ็ดครั้ง แล้วก็โซ่สอง ลงสามครั้ง โซ่สอง ลงสามครั้ง โซ่สอง ถ้าเป็นตรงนี้เราจะลงเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่สองค่ะ เราก็จะลงเหมือนเดิมอย่างนี้ ถักวนมานะคะ เมื่อเราถักได้แบบนี้แล้วนะคะ จะครบ จะครบแถวแล้วนะคะ ให้เราคำนวณ ให้เราคำนวณว่าไอ้ที่เราที่เหลือเนี่ย มันจะประมาณเท่าไหร่ มันจะใช้ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ เมื่อเราคำนวณแล้วก็ให้ตัดได้ แล้วเราก็ใช้ ปลายด้ายเนี่ยนะคะ สอดเข้ามาในนี้เลย นะคะ เมื่อเราได้นี้แล้ว เราก็ โซ่ อันนี้มันจะโซ่สองนะคะ ก็โซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วเราก็ถักปกติมาโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง มาทำส่วนที่มัน ไม่สมบูรณ์ อันนี้เราถักทิ้งไว้สาม ฉะนั้นว่าก็เหลืออีก สี่ ใช่ไหมคะ สอง สาม สี่ อ่า พอเราได้สี่แล้วให้เรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงไปช่องที่ห้า ก็เป็นอันเรียบร้อย โซ่หนึ่งล็อกมันไว้ ตัดส้นด้ายให้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นวิธีง่ายๆเลย สำหรับใครที่มีอุปกรณ์นะนะคะ มีไอ้ตัวตุ้มหูตัวนี้เหลือนะคะ แล้วเบื่อ ก็สามารถที่จะมาถักเป็นตุ้มหูโครเชต์ตรงนี้ได้ เราก็จะได้แบบนี้ อันนี้จะแบบธรรมดานะคะ มันจะมีหลายแบบ เราจะร้อยลูกปัดเข้าไปก็ได้นะคะ แต่อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบธรรมดาก่อน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ตุ้มหูโครเชต์มาใส่ อันนี้เราจะทำเป็น เอ่อ งานที่จะหารายได้พิเศษก็ได้นะ ถ้าใครขายพวกตุ้มหู พวกเครื่องประดับอะนะคะ เราก็ เอ่อ ออกแบบไปเรื่อยๆ จะมีแบบธรรมดา จะมีแบบใส่คริสตัล ใส่ลูกปัดก็ว่ากันไป แต่อันนี้เป็นพื้นฐานนะคะ สำหรับตุ้มหูที่ปลอมเป็นห่วงอย่างนี้ อันนี้จะถักง่ายมากเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ